นี่เจอกับนายมอนลำใหญ่นะครับวันที่เจ็ดนี่เจอกับวงอู่ตะเภาวันที่แปดเจอกับวงกำแพงครับ วันที่เก้าพบกับศรีนาโพพายุสุริยันนกเอี้ยงจันทิมาวันที่สิบนะครับพบกับวงชัยมนตรีครับสิบเอ็ดนี่วงไคลเม็กสิบสองเจอกับวงเมฆขลาสิบสามครับหนวดจิรพัฒน์พร้อมทีมงานสิบสี่อลังการครับวงวงนะวงอลังการแล้วก็สิบห้าชลวันสิบหกเมฆขลาแล้วก็บอลวงกลมนะครับสิบเจ็ดชัยมนตรีครับสิบแปดกำแพงสิบเก้าอลังการแล้วก็วงพาโลยี่สิบนี่วงดาวจุฬาแล้วก็วงแอนกองอครับรวมถึงหนังตะลุงนะครับปีนี้นี่ท่านกำนันบอกว่าหนังตะลุงเราแยกไว้ข้างนอกเพื่อที่จะให้คนที่ชอบหนังตะลุงนะครับได้รับชมอย่างมีอรรถรสนะครับแล้วก็แฟนๆที่ชอบนะในหนังก็จะได้มีสมาธิในการเล่นหนังตะลุงนะครับนี่คืองานใหญ่ของตำบลหัวตะพานเรานะไม่มีที่ไหนใหญ่กว่านี้อีกแล้วครับแล้วก็วงทุกวงนะครับปีหน้า คุยกันตั้งแต่เมื่อตอนเช้านะครับ ก็คาดว่าถ้าไม่ผิดพลาดประการใดค่ำคืนแรกของการเปิดงานครับ ท่านจะได้พบกับคาราบาว นะครับถ้าไม่ผิดพลาดประการใดนะครับท่านจะได้พบกับวงคาราบาวแน่นอนนะครับสำหรับปีหน้าเพราะว่าท่านกำนันจะวางแผนล่วงหน้าไว้ทุกๆปีนะครับค่ำคืนนี้เป็นค่ำคืนของการเปิดงานค่ำคืนของการร่วมส่งความสุขกันนะครับแฟนๆพี่น้องที่รับชมกันทั่วประเทศทาง เฟซบุ๊ก ไลฟ์ก็ดีทางช่องถิ่นใต้ก็ดีนะครับขอบคุณไปยังทีมงานณตำบลหัวตะพานตรงนี้สำหรับ งานสงกรานต์งานรดน้ำดำหัวนะครับก็ถือว่าบอกเลยว่าเป็นงานที่ยิ่งใหญ่นะครับสำหรับพี่น้องชาวตำบลหัวตะพานนะครับช่วงนี้ขออนุญาตพี่น้องนะครับแม่หนังหนังเรียบร้อยเมื่อไรโนราด้วยคิดว่า โนตะวันพรมก็ก็เวลเวลใจเปล่งเล่นก็ขึ้นมากรอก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 แล้วปลานี่หนังเรียบร้อยเมื่อไรโนแลโนราเลยนะครับต่อเดียวนี้ก็สนุกสนานกันได้ก็วายนะครับแล้วก็ นำนะครับบันทึกไว้เผยแผล ในสู่ในระบบโซเชียลและก็ทางช่องหกหนึ่งสมาร์ททีวีทุกๆปีนะครับมาตรงนี้บอกว่าโดยหัวใจที่กำนันให้เกียรตินะครับสำหรับพิธีกรตรงนี้นะครับสั้นไม่ใช่ไม่สั้นนะครับแต่ว่าวันนี้กำนันให้เกียรติผมมาสามปีนะครับพี่น้องให้เกียรติผมมา สามปีตรงนี้ก็ถือว่าเป็นเป็นความภูมิใจมากๆนะครับโอกาสต่อจากนี้นะครับก็เชิญท่านประธานการจัดงานนะครับท่านกำนันกวีศรีวิสุทธิ์กำนันมนฤดีศรีวิสุทธิ์นะครับก็เชิญ ทั้งสองฐานนะครับเพื่อที่จะมารอนะครับรอการกล่าวรายงานจากท่าน ปลัดออนอนงค์หนูสุวรรณนะครับ
รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ท่านประธานได้ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดงาน ประเพณีสงกรานต์รดน้ำดำหัวผู้สูงอายุในคืนนี้ การจัดงานประจำปี ประเพณีรดน้ำดำหัวผู้สูงอายุของตำบลหัวตะพานประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ทางคณะกรรมการจัดงานได้กำหนดจัดงานตั้งแต่วันที่ หกถึงยี่สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง รวม สิบห้า วัน สิบห้า คืน โดยมีวัตถุประสงค์ในการจัดงานดังนี้ เพื่อให้บุตรหลานได้ตระหนักถึงความสำคัญของผู้สูงอายุ และมีโอกาสแสดงออกถึงความรัก ความกตัญญูต่อผู้สูงอายุ ผู้มีพระคุณอันเป็นสิริมงคลทั้งผู้ให้และผู้รับ เพื่อเป็นการสร้างความผูกพันของบุคคลในครัวยกย่องเชิดชูเกียรติ สี่ กิจกรรม การแสดงบนเวที เช่นปะพื้นบ้านได้แก่หนังตะลุงมโนรา อบต.หัวตะพานมีความยิน มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของการรักษาร่วมแรงร่วมใจการจัดงานประเพณี จนเป็นที่ภาคภูมิใจของตำบล หัวตะพานสืบ
นะครับ เรียนท่านปลัดอบต.หัวตะพาน เพื่อนผู้นำชุมชน ผู้นำองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น สถานพี่น้องที่เคารพทุกท่านนะครับ ทุกวันที่หกเมษายนของทุกปีนะครับเรามีนัดพบกันที่นี่ สำหรับปีนี้ก็ เป็นปีที่ยี่สิบแล้วที่เราได้พบกันทุกวันที่หกเมษายน ถ้าเป็นเด็กๆกับตอนนี้ยี่สิบปีก็เป็นนุ่มเป็นสาวแล้วครับ ทั้งไอ้น้องๆเราจัดตั้งน้องๆอายุ น้อยๆเก้าขวบสิบขวบตอนนี้ก็ บางคนที่มีครอบครัวไปแล้วครับ ในขณะที่น้องๆเติบโตไปตามวัยนะครับ วันเวลาครับ ได้พลากับความนุ่มของกำนันไปเสียหมดแล้วครับตอนนี้เรื่อย วันนี้ผมกับกาเทียนจากตำแหน่งกำนันหัวผ่านไปสองปีแล้วนะครับ เรี่ยวแรงก็ถดถอยไป กำลังก็ไม่เหมือนเดิมนะครับกลับไปนอนแต่มาปีสองปีหลังๆนี่ครับตีสิบสิบเอ็ดนี่ผมก็สู้ไม่ไหวเลยครับจะต้องกลับไปนอนก่อน นี่วันนี้ก็ ไม่มีเรี่ยวแรงเท่าที่ควรกับเพิ่งออกจากโรงพยาบาล อาหารเป็นพิษกับไปนอนนครินทร์นะครับเพิ่งกลับมา หัวใจเท่านั้นแหละครับที่ยังต้องสู้เพราะผมคิดว่า กำลังใจที่ได้รับจากพี่น้องหัวพานก็ดีพี่น้องข้างเคียงก็ดีครับ ทำให้พวกเรายังมีกำลังใจที่จะสู้ต่อไปครับหานหัวพานจัดมาแล้วยี่สิบปีตั้งปีนี้นะครับ และผมยืนยันกับพี่น้องว่า แม่ผมจะต้องถือไม้เท้าขึ้นบนเวที หานหัวพานก็ยังต้องจัดครับ เพราะว่าเราได้สืบ สืบสานมาตั้งยี่สิบปีนี่ครับมันไม่หายเราพาเราฝ่าฟันอุปสรรคมามากมายครับฝนฟ้าบางปีตกน้ำท่วมสนาม บางปีก็ เราต้องยอมรับนะครับว่าเศรษฐกิจ ไม่ค่อยดีพี่น้องเองก็ผมเกรงใจนะครับแต่ว่าบางทีต้องเก็บตังค์พี่น้อง อย่างคืนนี้เนี่ยบอกพี่น้องว่า ขอพี่น้องคนโรยนะครับเฉพาะลำไยให้ทองคำนะครับแสนหกนะครับ แสนหกน้องน้องมอนนี่หลอดอายน้องมอนนี่มือหน้าครับ เป็นเส้นเจ็ดมือหน้าเส้นเจ็ดมือหน้าคาเวทีคากลางเสียงรวมเป็นเซตแล้วก็สองเส้นไม่คาดนะครับ ถ้าเกิดนี้พี่น้องมาสักพันห้าร้อยคนก็เก็บได้สักเส้นหน้าค่าข้าวข้าวเหนือสักห้าหมื่นผมพอใจหมาครับแต่ถ้าข้าวเหนือสักเส้นก็ไม่ปลื้อครับขืนลังๆบางทีเรามาชดเชยได้นะครับ พี่น้องครับความสุขของพี่น้องทำให้ผมกับเพื่อนผู้นำกับหยุดไม่ได้ หยุดที่จะจัดหานี้ไม่ได้ครับสู้ต่อไปครับและก็คิดว่าไม่น่าจะต่ำกว่าสิบสองคืนหรือสิบห้าคืนของปีถัดๆไปนะครับ ทุกวันที่หกเมษายนนะครับ เป็นวันที่ทำให้ผมมีความสุขที่สุดในชีวิตนะครับเพราะว่าผมได้มีโอกาสได้กราบผู้อาวุโสของตำบลจำนวนร้อยๆฐานวันนี้เรารดน้ำดำหัวผู้สูงอายุไปแล้วนะครับ พรที่คนเฒ่าคนแก่ให้กับผมนั่นคือกำลังใจที่สำคัญที่สุดที่ทำให้พวกเรามีกำลังใจที่จะสู้ กับงาน พี่น้องครับ การจัดงานนะครับผมบอกว่าเราไม่ได้มุ่งหวังกำไรนะครับแต่ละปีเราลงทุนเป็นประมาณล้านว่าล้านกว่าบาทนะครับเราได้คืนมาบางส่วน อาทิพี่น้องช่วยกันให้นะครับ เราจะข้าวเนื้อปีงยังไม่ต่ำกว่าสามเส้นสี่เส้นทุกปีนะครับ แต่ถ้าท่านมาใช้อย่างต้องทำก็เพราะว่าผมถือว่า เล็กกับที่พี่น้องมีความสุขเล็กกับที่พี่น้องพออกพอใจเล็กกับที่คนเฒ่าคนแก่ได้มาเล่นนั่งตะลุงเลโนราน้องๆได้มา ชุมศิลปินที่น้องๆชอบตรงนั้นผมถือว่าผมคุ้มค่า เราจะสู้กันต่อไปนะครับตั้งห้าได้ครับแต่ความสุขบางที ในหนึ่งปีกับเราไม่ได้มีทั้งสามร้อยหกสิบห้าวันเราอาจจะมีความกังวลมีความไม่สบายใจมีความทุกข์แต่อย่างน้อยที่สุด วันที่หกเมษายนเป็นต้นไปสิบห้าคืนก็ดีสิบสองคืนก็ดีนั่นคือความสุขที่จะมอบให้กับพี่น้องนะครับ พี่น้องครับ สำหรับ อีน่านะครับผมได้คุยกับคุณเด่นได้คุยกับอาจารย์พระเดิมและวันนี้มีโอกาสได้คุยกับอาจารย์ชุติพรเพ่งเจริญนะครับ ท่านบอกว่า ท่านจะติดต่อวงคาราบาวมาให้ปีหน้านะครับเปิดงานวันที่หกเมษายนนี้ อย่างที่คุณเด่นบอกว่าถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับปีหน้าน้องๆจะได้พบกับวงคาราบาวซึ่งผมอยากได้มานานแล้วแต่ผมก็ไม่มีความสามารถที่จะที่จะติดต่อที่จะประสานมาได้นะครับ ท้ายที่สุดนะครับ ผมต้องขอขอบคุณพี่น้องหัวตะพานทุกท่านขอบคุณพี่น้องข้างเคียง ที่มาเป็นเควนมาเป็นกำลังใจอย่างเหนียวแน่นแต่ต้องขอกราบอภัยจริงๆครับที่ว่าต้องเก็บตังค์พี่น้อง ในคืนนี้และคืนคืนคืนถัดไปนะครับแต่บางคืนครับสองคืนเราเก็บยี่สิบบาทเท่ากับคืนสิบบาท ผมไม่อยากให้พี่น้องคิดว่านั่นคือค่าผ่านประตูอยากให้พี่น้องคิดว่าพี่น้องซื้อบัตรกาชาดยี่สิบบาทและพี่น้องแสดงบัตรกาชาดมาเข้างานบัตรกาชาดนั้นก็ไปลุ้นรางวัลได้นะครับ ท้ายที่สุดแล้วนะครับ ในวันปีใหม่ไทย ผมกราบอาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่พ่อแม่พี่น้องเคารพนับถือได้โปรดดลบันดาลอภิบาลในฐาน ผู้มีเกียรติทุกฐานนะครับจงประสบแต่ความสุขความเจริญตลอดยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับและก็ขอกราบขอบพระคุณคุณเด่น ปากประดังที่มาช่วยเป็นพิธีกรขอขอบคุณอาจารย์พระเดิมจันลือชัยส่องฐานถ้าใครเป็นแฟนวัวชนไม่มีใครไม่รู้จักอาจารย์และไม่มีใครรู้จักคุณเด่น เวลา ได้เวลาอันเป็นมงคลฤกษ์แล้ว ผมขอเปิด งานประจำปีประเพณีรดน้ำมะม่วงผู้สูงอายุตำบลหัวพานประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ในภาคบันเทิงณบัดนี้ขอบคุณมากครับ
ครับเสียงปรบมือดังๆครับ นะครับ ท่านกำนันมู่ไม่แรงได้ทักนิดนะครับ <laughs> นะครับขอบพระคุณนะครับท่านกำนันกวีท่านบอกว่าเพิ่งออกจากโรงพยาบาลนะครับเดี๋ยว ขออนุญาตนะครับ น้องๆพนักงานเอาโพเดียมลงได้เลยนะครับแต่ตรงนี้นะครับนี่คือความสุขนะครับ ทีมงานนายมอนนี้ standby ได้เลยนะครับยี่สิบปี นะครับกำนันคุยกับผม บ่อยๆว่าผมใช้งบประมาณในการจัดงานนะครับ ในทุกๆทุกๆปีคุณเด่นครับหลานว่านะครับ กำนันเป็นคนพูดเพราะมากนะครับผมบอกกำนันเป็นคนพูดเพราะมากผมผมเป็นคนดีเกรงใจ นะครับเกรงใจคนดี นะครับกำนันเป็นผมบอกว่าไม่รู้ไม่คือมาตักขึ้นมาเล่นกับว่าเราโยโปรโปรแต่ว่าผมเป็นคนต่างพื้นที่นะครับสามปีที่มายืนอยู่ตรงนี้กำนันให้เกียรตินะครับแล้วก็มามอบความสุขนะครับส่งต่อช่วงความสุขคืนนี้นอกจากจะมีลำไยให้ทองคำแล้วนะครับก็ยังมีนักร้องรับเชิญนะครับถึงหลังจากวงไหนมอนก็ มา standby นะครับเพื่อที่จะให้ เป็นพี่น้องนะครับได้รับชมกันเป็นล้านของท่านกำนันนะครับความสุขแรงอกแรงใจบายอกบายใจกันตรงนี้ครับไม่มีที่ไหนทำได้พี่น้องครับยี่สิบปีถ้าเป็นงบประมาณที่อื่นผมอยู่กับส่วนราชการนะครับผมลาออกมาแล้วว่างไปนะครับ ถ้าอยู่กับส่วนราชการงานระดับนี้ครับจ่ายงบประมาณไม่ต่ำจากห้าล้านครับ จ่ายงบประมาณไม่ต่ำจากห้าล้านครับ แต่ว่าในส่วนของกำนันกำนันบอกว่าโอ้ จ่ายล้านว่าว่าผมบอกท่านกำนันครับอันนี้เป็นงบประมาณที่ มาก มากนะครับแต่ถ้าว่าเป็นส่วนราชการที่อื่นก็จ่ายเป็นห้าล้านนะครับว่าห้าล้านนะครับฉะนั้นนี่คือสิ่งที่พี่น้องรวมมือรวมใจหลายคน ได้ลูกเร็วนะครับบางคนนี่ได้ไปส่งเร็วนะครับบางคนนี่ได้ไปซ้ำเร็วอันนี้ลูกนะครับไม่ใช่เมียนะครับการตรงนี้นี่คือความสุขนะครับที่ท่านกำนันกวีศรีวิสุทธิ์นะครับท่านยังยืนยันว่าจะเดินทางต่อไปนะครับความสุขนับช่วงจากนี้ไปครับคงจะต้องยกให้กับทีมงาน
อยู่ในตำบลหัวตะพานนะคะมีความประพฤติที่ ไม่ถูกดำเนินคดีลงโทษจำคุกนะคะอ่าเว้นแต่ มีความผิดโดยไม่อ่า โดยประมาทนะคะอ่าข้อที่ข้อที่สามมีสุขภาพจิตที่ดีมีอ่าสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะข้อที่สี่มีความเป็นผู้สูงอายุที่ ที่ดีสมควรแก่การยกย่องและเป็นแบบอย่างของคนทั่วไปนะคะข้อที่ห้าเป็นผู้บำเพ็ญประโยชน์ต่อชุมชน ส่วนร่วมนะคะและก็สังคมนะคะข้อที่หกเป็น ผู้นิยมและรักษาเอกลักษณ์ของท้องถิ่นและก็ของชาตินะคะข้อที่เจ็ด มีความจงรักภักดีต่อสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์นะคะนั่นคือหลักเกณฑ์การคัดเลือกผู้สูงอายุของเราใน ในประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นี้นะคะ ท่านผู้นำนะคะได้ฟังหลักเกณฑ์ไปแล้ว ขอจง ร่วมพิจารณาและก็ส่งผู้ ส่งคัดเลือกผู้สูงอายุเข้าร่วมในการในการจัดกิจกรรมครั้งนี้ด้วยนะคะ
ครับผมเชื่อว่าในหมู่บ้านของท่านมีผู้ที่เหมาะสมหลายท่านเลยนะครับเพราะชาวตำบลหัวตะพานเนี่ยเป็นผู้ประพฤติดีทำดีคิดดีอยู่แล้วทุกท่านเพียงแต่ท่านอายุเกินหกสิบปีท่านก็มีสิทธิ์นะครับลองพิจารณากันดูครับมีหลายท่านเลยในหมู่บ้านของท่านก็ส่งเข้ามาประกวดได้เลยนะฮะ
ขอความร่วมมือด้วยค่ะ
สมัครได้ตั้งแต่วันนี้ใช่ไหมครับคุณจอย
สำหรับ ใช่ใช่ค่ะ
จนถึงวันที่
ถึงวันที่สิบ
วันที่สิบนะครับตั้งแต่วันนี้นะฮะตั้งแต่ถึงวันที่สิบนะครับ
ต่อไปเป็นกิจกรรมอีกกิจกรรมหนึ่งที่เป็นกิจกรรมดีของงานประเพณีปีนี้นะคะซึ่งเป็นกิจกรรมการประกวดผู้สูงอายุ สุขภาพดีของตำบลหัวตะพานนะคะ
ของคนที่สุขภาพดีครับ
ใช่ ค่ะ สุขภาพดีไม่ว่าสุขภาพด้านร่างกายด้านจิตใจนะคะถ้าสองอย่างนี้สุขภาพดีจะทำให้ส่วนอื่นก็ดีไปด้วยนะคะ
ครับผม ใช่ถูกต้องครับคุณจอยครับ เป็นอีกหนึ่งไอการประกวดนะครับประกวดผู้สูงอายุสุขภาพดีประจำตำบลหัวตะพานนะครับคุณสมบัติของผู้สมัครนะครับได้แก่ประเภทชายและก็หญิงนะครับผู้สูงอายุที่ได้รับการคัดเลือกต้องเป็นผู้สูงอายุที่มีอายุเจ็ดสิบปีขึ้นไป
ค่ะ โอ้ เราจะอยู่ถึงไหมนะ
เราต้องเริ่มออกกำลังกายตั้งแต่วันนี้นะครับเป็นผู้มีภูมิลำเนาและมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านเขตตำบลหัวตะพานนะครับมีชื่ออยู่ในตำบลหัวตะพานนะครับเป็นชาวหัวตะพานนั่นเองมีข้อที่สามครับมีสุขภาพดีทั้งร่างกายและก็จิตใจอันนี้คุณจอยบอกไปแล้วนะครับข้อที่สี่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ดูแลตัวเองได้ยังเดินเหินเดินได้อยู่หยิบจับนั่นจับนี่ยังได้อยู่นะครับสมัครเข้าคัดเลือกรับสมัครตั้งแต่วันที่เท่าไหร่ครับคุณจอยครับ
วันนี้วันที่หกถึงวันที่สิบเมษายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบสองนี้นะคะโดยสามารถส่งใบสมัครได้ที่งานพัฒนาชุมชนองค์กรบริหารส่วนตำบลหัวตะพานนะคะ สำหรับหลักฐานในการ